ทีนี้มาดูอีกเรื่องนึงค่ะ เป็นเรื่องดีๆนะคะ ครบรอบ 10 ปี GULF ค่ะ สานต่อภารกิจเพื่อสังคมผ่านแคมเปญที่ช่วยให้ความฝันและตัวตนข้างในยังคงงดงามอยู่เสมอนะคะ ด้วยการสนับสนุนการผ่าตัดและมอบทุนการศึกษาแก่ผู้พิการ เพื่อสร้างโอกาสและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ บริษัท Gulf Development จำกัดมหาชนค่ะ ได้ให้การสนับสนุนศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 10 ปีนะคะ ทั้งในด้านงบประมาณดำเนินงาน แล้วก็โอกาสทางการศึกษา อาทิช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความผิดปกติบนใบหน้าและกระโหลกศีรษะ เช่น ค่าผ่าตัดรักษา แล้วก็ค่าเดินทางของผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลรวมถึงนะคะมีโครงการ 1 ทุน 1 ฝัน ปั้นอนาคตจำนวน 20 ล้านบาทมากกว่า 500 ทุนค่ะ เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนเนี่ยเข้าสู่เส้นทางแห่งความฝันตามความสนใจ สอดคล้องกับแนวคิด Powering the Future Empowering the People ของ GULF ที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็สร้างเสริมความแข็งแกร่งแก่ประชาชนและสังคมค่ะ
นอกจากที่เราช่วยโรงพยาบาลจุฬาแล้วเราก็ให้ทุนการศึกษาของเขาเพื่อเข้ามาสู่ระบบการศึกษาในโรงเรียนปกติได้นะฮะเห็นวันนี้แล้วก็ภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจที่เรามีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของการที่มอบสิ่งดีๆที่คืนให้กับคนไทยด้วยกันนะครับโดยเฉพาะคนที่โอกาสเข้าไม่ถึงทางด้านนี้ที่เกิดมาแล้วมีปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่ดีของเรานะครับ
ได้ทำอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างค่ะ ได้รู้ว่าตัวเองมีคุณค่ามากค่ะ รู้สึกขอบคุณมากค่ะ ที่ให้หนูได้มีโอกาสได้ทุนการศึกษาค่ะ
เนื่องในวาระครบรอบ 10 ปีค่ะ GULF ยังได้จัดนิทรรศการแสดงภาพวาดเชิงสัญญะนะคะ ภายใต้ชื่อ Empowering Me A Power of Identity Beyond Appearance ค่ะ นี่คือฉันงดงามอย่างที่ฉันเป็น เพื่อเปิดพื้นที่นะคะในการสร้างความเข้าใจ ลดอคติ และเสริมความมั่นใจให้กับผู้มีความผิดปกติบนใบหน้า โดยเป็นผลงานจากนิสิตนักศึกษา 10 คนจาก 10 มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งจัดแสดงตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 26 กุมภาพันธ์นี้ที่ชั้น 3 AIS สยามนะคะ โดยคุณสารัตน์ยังได้กล่าวถึงทิศทางเศรษฐกิจไทยหลังการเลือกตั้งโดยชี้ว่าภาพรวมเนี่ยมีสัญญาณบวก นักลงทุนต่างชาติเชื่อมั่น สะท้อนผ่านตลาดหุ้นพุ่งสูงสุดในรอบ 10 ปี แต่ว่ายังน่ากังวลเรื่องของการรับรองผลการเลือกตั้งที่ล่าช้าค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะต้องชะลอออกไปสิ่งที่ประชาชนคาดหวังก็คือการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะสมมานาน ทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะ แล้วก็กำลังซื้อที่ซบเซารวมถึงประเด็นร้อนอย่างค่าไฟ ที่เสนอให้ปรับโครงสร้างการคำนวณใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนจริง และค่าครองชีพในปัจจุบัน พร้อมกับหนุนนะคะ บอกว่าการเปิดเสรีตลาดไฟฟ้าเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคในระยะยาวด้วยค่ะ
เกมจบคนไม่จบ ไฮไลท์จัดเต็มแบบไม่ตัด ครบทุกช็อตสำคัญในสนาม ดูต่อได้แล้วที่แอป Monomax